สวัสดีครับ วันนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยว ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดสรพงษ์ที่จังหวัดโคราชนะครับ มาสักการะหลวงพ่อโต หรือเรียกอีกอย่างว่าหลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้ได้พาพ่อตาและภรรยามาสักการะครับ เรามาดูบริเวณรอบๆที่วัดพี่เอกสรพงษ์เป็นคนสร้างนะครับ เรามาดูกันนี่ครับทางเข้าครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก่อนที่พี่เอกจะเสียไปนี่ มาที่วัดสรพงษ์นี่คนแน่นมากครับ เต็มที่แล้วก็จะมาเจอพี่เอกสรพงษ์ขายลอตเตอรี่ใบละ200 บาท ถ้าจำไม่ผิด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ นี่ครับ ประวัติที่ผมฟังมาว่าพี่เอกสรพงษ์มีหลวงปู่โตมาเข้าฝันว่าให้สร้างจำลองหุ่นจำลองรูปหล่อหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ พี่เอกก็ตอบไปว่าจะมีเงินสร้างหรือไม่ หลวงพ่อบอกว่าไปขอเธอใครๆก็ให้เนี่ยนะครับ ที่พี่เอกเขาฝันมา ผมฟังมาครับ ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ เครื่องบูชา เดินมากันเข้ามาก็จะเห็นรูปภาพพี่เอกสรพงษ์นะครับ เต็มไปหมดเลย ประวัติและอดีตที่พี่เอกตอนแสดงหนังแสดงละคร นี่ครับพ่อตาและภรรยา น้อย ไปหลวงพ่ออย่างนี้นะ ไปหาหลวงพ่อ โอเค ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อน พ่อตาเราก็ขาเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย นู่นครับโอ้โหวิหาร หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดครับ นี่เราก็มาวัดสรพงษ์นะครับวันนี้ บรรยากาศร่มรื่น ที่มองเห็นนะครับวิหารหลวงพ่อโต ซูมหน่อย มาช่วง ปีใหม่พอดีเลยครับ นี่ครับมีล้อมหน้าดูเหมือนกลางน้ำเลยครับ ช่วยกดติดตามช่องโอ๋ดำพาเที่ยวด้วยนะครับ นู่นครับ เดินไปแล้วหามุมถ่ายรูปกันก่อนเข้าวิหารหลวงพ่อโต
โอเค
นี่ครับก่อนเข้าไปสักการะหลวงพ่อโตครับ เป็นวิหาร ขาย ให้เช่าวัตถุมงคล แล้วก็มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก่อนเข้าไหว้หลวงพ่อ ข้างในร่มเย็นสบายครับ นี่ครับ ดอกไม้ ดอกบัวเงินดอกบัวทอง ทำบุญบูชา ใส่ตู้บริจาคครับ ตามกำลังศรัทธา ทำบุญกันหมดเลยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับ เข้ามาสักการะหลวงพ่อโตช่วยทำบุญ วัดที่เอกสรพงษ์จะได้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับ
Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
ถึงแล้วครับ รูปหล่อหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ที่สุดในโลกในวิหารครับ บริเวณรอบๆหลวงพ่อ โยงระยายไปด้วยสายสิญจน์พิธีอะไรผมไม่แน่ใจ นี่ครับน่าจะเป็นพิธีประกอบงานศพ ของพี่เอกสรพงษ์นะครับ ทำบุญหาพี่เอก นี่ครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ สวยงาม สีทองเหลืองอร่ามนี่ครับ รูปถ่ายเก่าๆของพี่เอกสรพงษ์ ขวัญใจผมเลยครับ พระเอกในตำนาน มีโอกาสได้มาซื้อลอตเตอรี่กับพี่เขาด้วยครับนู่นนะครับเห็นเหมือนนั่งฟังพระสวด น่าจะใช่นะครับ เดินรอบๆบริเวณ องค์หลวงพ่อโต มีรูปถ่ายตอนเด็กตอนแสดงหนัง อ๋อนี่อะไรอ๋อใส่บาตรน่าจะเป็นพระบรรดาพระอรหันต์นะครับ พระมหาโพธิทยะอะไรเนี่ย108ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้นับ นี่ครับ ที่จำลองวิหารหลวงพ่อโต สวยงามมาก ช่างไทยนี่เก่งมาก พุทธศิลป์จริงๆ ตรงนี้ครับน้ำพุพญานาค เอาลงกึ่งกลางเลยนะ
หลังโยนเหรียญเข้าพาน
เอากึ่งกลางเลยนะ อุ้ยเกือบ
โยนไหมเจ
มา
เอาโยน
เป็นโยนก่อนนะ เอ้ยนายเรา
เข้าไหม
ไม่ โอเค
สวัสดีค่ะ หลวงพ่อพร้อมนะคะ พระมาแล้วนะคะ รถพระมาแล้วค่ะ
คลิปนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวก็ขอลาก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ